แกล้งหลับหรือเปล่าเนาะเอาเกาคางให้เกาคางให้เอาเกาคางหลับแล้วเกาคาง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  เกาคางให้ก่อน หลับเลยหลับเลยเกาคางให้แล้วอ่ะเกาคางเกาคางเกาคาง หลับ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  หลับหลับ หลับนะจ๊ะนมสดหลับเลยหลับเลยหลับเลย ดูท่าหลับสิ หลับจริงหรือเปล่าวะเนี่ย ฮะ หลับจริงไหมเนี่ย หลับจริงไหมอันนี้ไม่หลับ <laughs> โอเค เกาคางนะเอาเกาคางให้เกาคางให้เกาคางเกาคางเกาคาง เกาคางหลับเลยหลับเลยหลับเลย หลับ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  หลับแล้ว มีความสุขมากกับเก้าอี้ตัวใหม่ ที่นอนใหม่ ดูดิ ที่นอนนมสดอันใหม่ <laughs> หลับแล้ว หลับแบบไม่เลือดในหลับลืมไม่ลืม หลับแบบไหนวะตาไม่หลับ หลับเลยหลับหลับเลยหลับเลย